ศึกครับสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ศึกจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
รายการดีๆที่ไม่ควรพลาดครับเอาละครับฟ้าทวีพรมีเวลา แต่ว่าศรีณรงค์อยากเผาเวลาครับ เรียกว่าพลิกอร่อยทุกๆสัปดาห์เลยนะครับมวยศึกมวยไทยทีสปอร์ต
อ่า อ่าบอกแล้วครับว่ามวยไทยทีสปอร์ตของเราไม่มีโบไม่มีแบเบอร์ครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เกมนั้นบังคับให้ฟ้าทวีพรเนี่ยต้องต้องเอาตัวช่วยมาใช้แล้วครับ โดนนับแปดในยกที่สี่ ต้องลุ้นปาฏิหาริย์แล้วครับหมัดกับศอกเท่านั้นแหละครับ ศรีณรงค์นี่แกเดินมายกหนึ่งสองสามสี่ ยกนี้มาเล่นบท ผู้ตั้งรับบ้างครับ
โอ้ใครจะไปเชื่อครับมวยจะจบรูปนี้ครับ ฟ้าทวีพรขยับ ศรีณรงค์ก็เรียกว่า ตบตบหลังเพื่อนแหละครับศรีณรงค์ เออ ถ้าเกิดไม่อยากเจ็บตัวอีกห้ามเดินเข้ามาว่าอย่างนั้นประมาณนั้นนะครับ
นี่แหละครับผลงานการประกบของโปรโมเตอร์คนหนุ่มรุ่นใหม่ของเราครับเดียเกียรติเพชร พร้อมทีมงาน มวยไทยทีสปอร์ตของเราครับ ทุกคืนวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาสองทุ่มยี่สิบนาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกา สดๆครับจากสนามมวยตลาดอตกสามจังหวัดนนทบุรี
โชว์เลยครับศรีณรงค์ โชว์เสร็จปุ๊บพอในปุ๊บก็กอดครับเผาเวลาครับเผาเวลา กรรมการพิจิตรพรหมคงครับแยกออกมา
มาถึงตรงนี้มองหน้าก็รู้ใจแล้วครับอาชีพเดียวกัน มาพลาดแล้วครับ เกมนี่ control อยู่ดีๆฮะ ออกแข้งเน้นตีเข่าของฟ้าทวีพร แต่ว่าศรีณรงค์แกก็มาแก้ด้วยลูกศอกครับ มีหมัดแจมสลับ ไม่ได้โม้จริงๆครับศรีณรงค์ทำได้ครับ <laughs> จบแล้วครับยกสุดท้ายยกที่ห้า คู่ที่สองของเราครับฟ้าทวีพรเจ้าทะเลทองกางเกงสีแดงกับศรีณรงค์พอศรีสุการครับ กรรมการชี้ขาดบนเวทีคู่นี้ครับพิจิตรพรหมคง ตรวจทานใบให้คะแนนจากกรรมการข้างล่างทั้งสามท่านแล้วชูมือไปที่ มุมน้ำเงินครับลูกหลานของพี่น้องชาวสุรินทร์ครับศรีณรงค์พอศรีสุการเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบสนุกพลิกเลยทีเดียวครับ คู่หน้าเป็น มวยรุ่น เล็กลงมาหน่อยครับเงาปีศาจจิตเมืองนนท์หรือเงาปีศาจอบตอบตลำพองท่าไม้เจอกับปิ่นหยกหรือว่าหยกลูกคลองตันครับแต่ว่าเราต้องเบรกด้วยโฆษณาก่อนครับแป๊บเดียวฮะเดี๋ยวกลับมาชมครับ
สนุก สะใจ
มันครบรถ
ทันข่าวร้อน
เจาะลึกทุกแมตช์
ล้วงลึกทุกประเด็น หลากหลายอารมณ์
เตรียมพบกับโฉมใหม่ที่ Sport Channel ที่นี่เร็วๆนี้
ดอกจันสี่เก้าหกหกวิเคราะห์วิจารณ์มวยทุกสังเวียนราชดำเนินลุมพินีและมวยตู้ทุกช่อง สืบลึกสืบจริงกับคนมวยตัวจริง ดอกจันสี่เก้าหกหกกดหกหนึ่งมิสเตอร์ป๋องกดหกสองยศปรีดา ลุ้นแล้วรับต้องกดดอกจันสี่เก้าหกหก
ที สปอร์ต Channel ครับเป็นช่องที่ผมดูประจำนะครับโดยเฉพาะรายการที่เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ
ดูที สปอร์ต Channel สิคะเป็นช่องที่มีสาระเกี่ยวกับกีฬามากมาย
ที สปอร์ต Channel มีรายการดีๆแล้วก็กูรูสุขภาพมากมายมาคอยนำเสนอให้เราได้รับชมกันนะคะเป็นช่องที่ดีค่ะ
ที สปอร์ต Channel สิครับตามติดทุกข่าวกีฬาไม่มีพลาด
ที่ Sport Channel สถานีทีวีกีฬาแห่งชาติเพื่อประชาชน
น้ำมันเครื่องที่มือโปรเลือกใช้ด้วยพลังของฟิล์ม synthetic ที่ทวีความหล่อลื่นป้องกันการสึกหรอและหล่อหลอมลูกสูบด้วยนวัตกรรมที่เหนือกว่ารักษาความสะอาดให้เครื่องยนต์ดูใหม่อยู่เสมอ เพิ่มอัตราเร่งรถของคุณพร้อมทะยานในทุกสภาพถนนและทนทานทุกสภาวะการใช้งานน้ำมันเครื่องเวลอย โฟร์ Cycle Automatic Synthetic Blend น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาใช้สำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกโดยเฉพาะเวลอยลื่นเหลือล้นทนเหลือหลาย
กลับมาติดตามศึกมวยไทยทีสปอร์ตกันต่อนะคะก็เรียกว่าผ่านไปสองคู่มันทุกคู่เลยนะคะตอนนี้กิฟมีแขกรับเชิญค่ะกิฟอยู่กับเซียนมวยชื่อดังคุณเสียสำโรงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็เรียกว่ามาศึกมวยไทยทีสปอร์ตที่อตกสามทีไรนี่เจอพี่เสียทุกทีมาทุกสัปดาห์ไหมคะ
ทุกสัปดาห์ทุกเวทีเลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะคู่มวยหรือว่าบรรยากาศของที่นี่
อย่างที่นี่ทุกวันนี้ตั้งแต่จัดมวยมาตั้งแต่คสช.เริ่มปิดไปแล้วเริ่มมาสามอาทิตย์นี่อาทิตย์ที่สาม คนเริ่มดูเยอะขึ้น แล้วคู่มวยเนี่ยแต่ละคู่ออกมาเนี่ยได้เสียทุกคู่แล้วก็พลิกไปพลิกมา จนแฟนมวยขาจรชอบมากๆเลยครับอยากให้แฟนมวยที่ยังไม่มาดูก็อยากมาดูที่นี่ครับ มาตามมาทุนได้ครับ
เรียกว่าเป็นจอตู้น้องใหม่สอบผ่านหรือยังคะ
สอบผ่านครับน่าจะผ่านแล้วครับ
ได้รับการรับรองจากคุณเสียอย่างนี้ก็ปลื้มใจแทนทีมงานนะคะเดี๋ยวถามถึงเรื่องมวยปูนเสือสัญจรนะคะที่จะสัญจรไปที่จังหวัดอุบลราชธานีวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมพี่เสียได้เห็นคู่มวยแล้วเป็นยังไงหรือเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นคู่มวยอย่างที่แฟนมวยอุบลนะครับที่ดูรายการนี้อยู่ ยังไงก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เดือนนี้นะครับอย่าลืมไปดูให้ได้นะครับเพราะว่าคู่นำรายการวันนั้นก็ตวนเป๋พบกับศิริศักดิ์แก้มือกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วคู่รองก็เป็นศักดิ์สงครามพบกับสี่มนุษย์ แล้วก็หนึ่งพิชิตพบกับหนึ่งล้านเล็กแล้วก็คู่เดิมพัน รณชัยสติอุบลพบกับเปรี้ยวปากยอดอัศวินสารปอร์ตเป็นคู่มวยที่ถูกคู่สำหรับแฟนมวยอุบลเลยครับ
รับรองว่าน่าจะสนุกแน่นอนทีเดียวนะคะ
ต้องครับ
คำถามสุดท้ายเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเป็นมวยคู่ที่สามของศึกมวยไทยทีสปอร์ตระหว่างเงาปีศาจอ้วนเมืองนนท์กับหยกลูกคลองตันพี่เสียชอบใครคะ
เงาปีศาจครับ ก็ดูมวยดีกว่าครับ
ก็เงาปีศาจอ้วนเมืองนนท์นะคะก็เป็นเจ้าถิ่นด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่เสียมากเลยสวัสดีค่ะค่ะช่วงนี้กลับไปที่พี่ป๋องค่ะ
ขอบคุณครับน้องกิฟบริษาวิเศษสิงห์ครับแม่คุณเสียสำโรงบอกว่าชอบเงาปีศาจนะครับแต่เงาปีศาจต้องถามหยกลูกคลองตันก่อนละครับว่าวันนี้จะให้ผ่านง่ายๆได้หรือเปล่านะครับอ่ะขวามือของผมนะครับนักชกจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับทางด้านของเงาปีศาจอ้วนเมืองนนท์ครับ แล้วก็ซ้ายมือของผมนะครับหยกลูกคลองตันครับจากหนองกินเพนอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเรียกว่าวันนี้นะครับ เมื่อสีเมื่อเมื่อสักครู่นี้คุณเสียสำโรงนี่โปรโมทมวยที่อุบลนะครับยี่สิบห้ากรกฎาคมไปชกที่อุบลแต่แกไม่เข้าข้างนักมวยอุบลแฮะอ้าวถามก่อนแล้วกัน จะบอกว่าพี่เสียสำโรงคิดผิดใช่ไหมครับหยกครับ
ครับคิดผิดครับ
คิดผิดครับอ้าวเงาปีศาจเป็นมวยที่ชกสนุกมากนะครับเคยได้คู่มวยดูเดือดสนามมวยเวทีลุมพินีประจำเดือนมีนาคมในการชกกับเพชรวสรปออ่อนนุชมาด้วยนะฮะวันนี้นี่วางเกมยังไงครับเงาปีศาจครับ
เดินตีเข่าครับ
เดินตีเข่านะฮะ เตี้ยๆสั้นๆอย่างนี้นี่เอาอยู่ไหม
อยู่ครับ
แล้วยาวๆผอมๆอย่างเงี้ยหยกว่าไงดอก
ครับ เอาอยู่ครับ
เอาอยู่เหมือนกันนะครับเอาละครับพี่น้องแฟนหมัดมวยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับเงาปีศาจแล้วก็หยกลูกคลองตัน
มวยไทยทีสปอร์ตของเราเดินทางมาถึงคู่ที่สามแล้วครับโอ้โหถือว่าสนุกตื่นเต้นเร้าใจ เรียกว่าเด็ดสะเดาเลยครับสำหรับมวยไทยทีสปอร์ตสัปดาห์นี้คู่นี้มวย หนึ่งร้อยสี่ปอนด์ครับเงาปีศาจจิตเมืองนนท์กับหยกลูกคลองตันขอประกาศคะแนน ของมวยคู่ที่ผ่านมาระหว่างฟ้าทวีพรเจ้าทะเลทองกับศรีนรงค์พอศรีสุการครับกรรมการธินกรณพัทลุงโรจนวัฒน์สมศรีดนัยคงศรีแก้วให้คะแนนเหมือนกันทั้งสามคนครับ ชนะไปด้วยคะแนนสี่สิบเก้าและสี่สิบหกทั้งสามเสียงครับโดยศรีนรงค์เขาเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
เอาละครับมาดูประวัติทางด้านของเงาปีศาจอ้วนเมืองนนท์นะครับหรือว่าสีเสื้อเดิมก็คืออบตลำพองท่าไม้ครับเงาปีศาจ อายุ ยี่สิบ ปีครับจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่ที่ตำบลกุดขาคีม ชกมา แปดสิบ ครั้งนะครับชนะ สี่สิบสอง แพ้ สิบแปด นะครับ ล่าสุดนี่ ชนะน็อกยกสองฟ้าแดนใต้นะครับที่ลุมพินีครับแล้วก็แพ้น็อกยกสี่เพชรวสรที่มวยดีวิถีไทยครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นครับก็แพ้คะแนนเพชรวสรปออ่อนนุชนะครับที่ลุมพินีเช่นเดียวกัน ทางด้านของน้ำเงินนะครับหยกลูกคลองตันครับนักชกจากตำบลหนองกินเพนอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ ผ่านการชกมวยไปอย่างโชคโชนนะครับสามไฟล่าสุดไม่อยากจำครับเพราะว่าไปแพ้ยอดธนูเกียรติศักดิ์นานันท์ครับแพ้ลูกทอยบ่อปลาบุญชูและแพ้ไม้สิทธิ์ต่อ มวยคู่นี้แย่งกันเกิดครับพี่แกะถอดรหัสครับ
ครับ เป็นคู่เด็ดอีกคู่หนึ่งที่คุณเดียเกียรติเพชรมั่นใจแล้วครับที่นำคู่นี้มาให้พี่น้องชาว ทีสปอร์ตได้ชมกันครับถือว่าเป็นมวยเล็กแต่มีระดับครับ เงาปีศาจนี่เป็นมวยจอมบู๊ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับเงาปีศาจน่ากลัวครับ ชื่อน่ากลัว ส่วนหยกหรือปิ่นหยกลูกคลองตันนี่ ลูกหลานของพี่น้องชาววารินชำราบครับ หยกน้ำเงินครับ รูปร่างหน้าตาสมชื่อหยกหรือปิ่นหยกครับ ผิวขาวนวลครับ
ลูกคลองตันก็ถือว่าเป็นค่ายดียี่ห้อดังนะครับ อยู่ในวงการหมัดมวยมาอย่างยาวนานครับ โน่นแหละครับปราบพิภพลูกคลองตันนะครับ
วันนี้เงาปีศาจประเดิมสีเสื้อใหม่ครับเป็นเงาปีศาจอ้วนเมืองนนท์ นะคุณอ้วนรับประกันคุณภาพเลยครับ มือโปรของศึกจิตเมืองนนท์แล้วก็เป็น มือโปรผู้ประกบทีมงานในรายการมวยไทยทีสปอร์ตของเราด้วยครับ
ครับก็ถือว่าคุณอ้วนเมืองนนท์เองก็มีบทบาทอย่างยิ่งทีเดียวนะครับในวงการหมัดมวยยุคนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพูดถึงอ้วนเมืองนนท์ก็
ครับ
อ่ะยังไงฮะ
นะเมื่อกี้คุณคุณหัวโรงน้ำแข็งครับหลานชายสุดที่รักของคุณคุ้งโรงน้ำแข็งมาถอดมงคลให้กับมุมแดงครับเงาปีศาจ
อืม
มาช่วงบ่ายที่ช่องเจ็ดก็ไปถอดมงคลให้กับกุมารเงินมาแล้วครับ
ครับเป็นไงฮะ
นะ ชนะมาแบบพลิกเลยครับสะเดาไปเลย
อืม โอ้วันนี้นี่มวย
ได้คาถาดี
ครับมวยสนุกพลิกไปพลิกมาแทบจะทุกตู้เลยนะครับพูดถึงศึกจิตเมืองนนท์นะครับพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดกรกฎาคมครับเรียนเชิญพี่น้องแฟนหมัดมวยครับเปิดหัวครับอนุวัฒน์หนุ่มยีนตะวันนาเจอกับเพชรเอกศักดิ์รังสิตคู่ที่สองครับประจันบานวิสุทธิ์เจริญยนต์เจอกับไม้สิทธิ์ต่อคู่ที่สามครับดีไซน์ราชานนท์เจอกับสกุลชัยเอ็กซิดิคอนยิมคู่ที่สี่วีรชัยววิวัฒนานนท์เจอกับวีรชนทอเทพสุทินกลับมาแล้วนะครับวีรชัยววิวัฒนานนท์พลกฤษสจวิชิตเมืองแปดริ้วครับเจอกับหยกเพชรยอดอัศวินทรานสปอร์ตหรือว่าหยกเพชร สมพงษ์มาบตาพุธนะครับชัยศิริศักดิ์นิรันดร์รัตน์เจอกับกุศกรน้อยสจุลเสนวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับเก่งกล้าปอเป็กโก้และคู่เอกครับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์เจอกับเพชรอพิมลศรีน่าดูน่าชมทุกคู่นะครับหลังคู่เอกก็ยังไม่ต้องกลับนะครับมีแนวหน้าชอพัชรพลเจอกับสายลับจิตเมืองนนท์
อ่า ครับ
นะครับก็ยังน่าดูน่าชมนะฮะ
ครับ ยอดเยี่ยมทุกคู่เลยทีเดียวที่คุณป๋องได้เรียนรายงานครับ หอมวยไทยเจ็ดสีแล้วก็แฟนทีสปอร์ตอย่าลืมนะครับสิบเจ็ดนี้ไปเชียร์ให้กำลังใจคุณสมจิตแว่นแก้วคุณอ้วนเมืองนนท์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับกรรมการชี้ขาดบนเวทีคู่นี้เป็นกรรมการโรจนวัฒน์สมศรีครับ ให้คะแนนข้างล่างสามท่านธินกรณพัทลุงพิทักษ์ทองแท้และกรรมการดนัยคงศรีแก้ว
เอาละครับขอบพระคุณทุกๆข้อความนะครับวันนี้นี่เดี๋ยวจะแจกเสื้อกันห้าตัวด้วยกันนะครับเป็นเสื้อศึกมวยไทยทีสปอร์ตเดี๋ยวจะให้เห็นหน้าตากันเดี๋ยวน้องกิฟอลิสาวิเศษสิงห์นะครับจะโชว์ให้ดูฮะว่าเสื้อหน้าใส่ขนาดไหนครับแต่ช่วงนี้นี่บนเวทีก่อนครับ
กางเกงสีแดงครับ จากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ชื่อน่ากลัวครับเงาปีศาจ แต่ได้คาถาดีครับจากคุณหัวโรงน้ำแข็ง หลานชายของเฮียคุ้งโรงน้ำแข็งซึ่ง เอามีศอกเข้ามาแจมครับเดี๋ยวแตกเดี๋ยวได้เลือดครับ ยกแรกแล้ว ดุเลยฮะ
เงาปีศาจนี่ก่อนชกนะครับอย่างที่ได้ฟังกันไปครับว่าจะเดินเสียบครับเดินเสียบเข่านะครับแต่ตอนนี้รับศอกไปก่อน
อยู่ที่จังหวะแล้วครับหยก กางเกงสีน้ำเงินนี่อยู่ในเกมตั้งรับครับ ระวังตัวแจยกแรกฮะต้องระวังตัวก่อน จังหวะเตะขวาของเงาปีศาจ
วางแข้งขวาสวยนะครับอ้าวไปอีกขวาหนึ่งทางด้านของหยกก็ซ้ายคืนมาทันควันเช่นเดียวกัน
อ่าจะเกี่ยวได้แล้วเทเลยครับทำลายจังหวะไปก่อน ซ้ายกับขวาครับคู่นี้ ซ้ายของหยก ขวาของเงาปีศาจกางเกงสีแดง แต่จะออกก่อนออกหลังครับมวยซ้ายกับมวยขวาชกกันยากหน่อย เอาละครับดูใจดูจังหวะกันเรียบร้อยผ่านไปยกแรกเราเบรกชมสิ่งดีๆกันขั้นรายการแป๊บเดียวครับ
โครงการคุณภาพท่ามกลางอ้อมกอดแห่งขุนเขา หรูหรา สาธารณูปโภคครบครัน โครงการ The Masterpiece Scenery Hill จังหวัดเชียงใหม่ โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เก้า หก หก แปด แปด ถึง เก้า ห่างสนามบินเพียง สิบ นาที
พบกับรายการ V Sport ครบทุกมุมมองของวงการกีฬา ที่จะมอบสาระดีๆ ให้กับคุณผู้ชมตลอด หนึ่ง ชั่วโมงเต็ม
และโอโจจารุกิจสังขหะค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตความเคลื่อนไหว และสาระความรู้เกี่ยวกับวงการกีฬาทั้งในและต่างประเทศ รวมไปถึงเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลสุขภาพจากเหล่าดาราในวงการบันเทิง
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
และผ่อนคลายไปกับหลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ทุกวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาทางช่อง ทีสปอร์ต
ครับนี่พี่น้องแฟนมวยในสนามโอ้โหหนานแน่นจริงๆครับ ทั้งขาประจำขาจรขาภูทรนัดมารวมกันที่นี่ครับตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาครับมวยนั้นเริ่มแข่งขันแต่ว่าเริ่มถ่ายทอดทีสปอร์ตของเราที่เวลา ยี่สิบนาฬิกาครับ ทุกคืนวันอาทิตย์ครับ นี่นะฮะ มวยไทยพันธุ์แท้ของเราจริงๆสำหรับมิตรรักแฟนมวยของมวยไทยทีสปอร์ต
ก็ เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ อาจารย์ไพบูลย์บุญแทนครับคณะศิษย์วัดเกาะ ก็เชิญชมมวยการกุศลครับณสนามมวยวัดเกาะอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองเพชรจริง เอฟ เอ กรุ๊ปครับเป็นคู่เอกกับพงศักดิ์เล็กสอยิ่งเจริญการช่างนำพลลูกหมู่สี่เป็นคู่รองต่อยกับยอดยุทธอขำอินและมีโพเงินปอปวินกับปังกรสวริฐามวยเริ่มแข่งขัน ยี่สิบนาฬิกาครับไม่ต้องพะวงว่าฝนตกยังไงหลังคามวยสนามมวยมีหลังคากันฝนครับสิบกรกฎาคมนี้ครับ
โอ้ โอ้โหบนเวทีมีลูกหวาดเสียวครับแข้งซ้ายของโยกครับโอ้โห สั้นกว่าก็จริงนะครับแต่เตะสูงครับเอาเจอขวาของเงาปีศาจ โยกกระแทกอัปเปอร์คัตขวา ฟันศอกซ้ายครับโยกครับนี่แหละครับมาเท้าเข่าศอกเตรียมมาครบครับเงาปีศาจโอ้โห โอ้โห แม่บรรยายไม่ถูกได้แต่โอ้โหเลยครับอาวุธคมมาก
ต่อยกับเงาปีศาจต้องมีอาวุธลับอาวุธเสริมแล้วครับโยก ชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าเงาปีศาจแล้ววันนี้ใช้สีเสื้ออ้วนเมืองนนท์ด้วย นี่ครับโยกมีศอกซ้ายครับ เดี๋ยวได้เลือดครับ เกี่ยวแล้วโต้ หมัดต่อยเร็วครับ หมัดของหยก เผลอๆแกมีศอกฉวัดเฉวียงเรื่อยตลอดเวลา กดดันแล้วครับเงาปีศาจโดนกดดันแล้วครับ
โอ้โหเงาปีศาจต้องต้องคิดหลายตลบเลยทีเดียวนะครับที่จะเดินไปคว้าคอตีเข่าครับเพราะว่าหยกมีศอกมีแข้งครับวางซ้ายสวยครับ
แต่หลุดโดนลงโทษครับเข้าวงใน นี่ครับลูกศอกเกี่ยวต่อยหมัดมาไม่ยอม